อ้าวสวัสดีครับ ทุกอย่าง20 บาทครับรับอะไรดีครับไม่ใช่นะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวต่างหากนะครับรีวิวแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ของทัดดาว20 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่อะไรเจ๋งอะไรโดนกันบ้างติดตามมาเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับป้ายหน้าร้านบางคนบอกว่ามีอยู่แล้วแต่จริงๆเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนขนาดให้ลูกค้านะครับตามหน้ากว้างของร้านค้านะครับเพราะปกติที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราจะให้3 คูณ 1 เมตรไม่ได้ปรับขนาดตามความเหมาะสมของหน้ากว้างร้านลูกค้านะครับแต่แบบใหม่เนี้ยเราจะให้ปรับตามหน้ากว้างของหน้าร้านลูกค้าได้นะครับก็ดีไซน์อะไรได้เหมือนเดิมนะครับอย่างตัวอย่างร้านลูกค้านะครับคุณบุญเชิดนะฮะร้านบุญเชิดทุกอย่าง20 บาทนะครับตรงนี้เนี่ย ปรับขนาดได้เลยหน้ากว้าง4 เมตรก็จะได้ป้าย4 เมตรหน้ากว้าง5 เมตรก็จะได้ป้าย5 เมตรนะครับส่วนธงญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังได้เหมือนเดิม นอกจากนี้นะครับเรายังมีตะกร้านะครับสำหรับบริการลูกค้าให้ด้วยนะครับเดินเข้ามานะครับตรงนี้แม้กำลังจะช็อปสะดุดตาไปนิดนึงมีป้ายโลโก้ติดที่ชั้นซะด้วยนะครับนี่นะครับเป็นรูปแบบใหม่ของเรานะครับที่มีบริการให้คุณลูกค้านะครับก็คือตัวสติกเกอร์ติดที่ชั้นนะครับซึ่งพิเศษกว่านั้นคือออกแบบเป็นโลโก้ลูกค้าติดได้นะครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยจะใส่เป็นโลโก้ก็ได้หรือจะดีไซน์ใส่เป็นคำหรือตัวหนังสืออะไรบนชั้นก็ได้นะครับตรงนี้ทัดดาวเรามีให้พิเศษสุดๆเลยฮะนอกจากนี้นะครับด้วยความที่กระแสของการตลาดออนไลน์เนี่ยมันมาแรงมากๆนะครับเราก็จะมีบริการใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือบริการสร้างเพจ Facebook ให้กับลูกค้าด้วยนะครับโดยหลังจากที่เรามีการจัดร้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเก็บภาพมาทำออกแบบเพจให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอนะลูกค้าเรายังมีบริการถ่ายทำลงบน YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับร้านลูกค้านะครับเราถ่ายลงบน YouTube ให้อย่างนี้เลยนะครับเป็นคลิปรีวิวอย่างนี้เลย นะครับมันก็จะช่วยทำให้คนเขารู้จักร้านลูกค้าเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าพวกทั้งวิดีโอคลิปนะครับแล้วก็ตัวเพจเนี่ยเราก็จะเอาไปยิง ad โฆษณาให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการเสริมนะครับลูกค้าซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากแพ็กเกจแฟรนไชส์ปกตินะครับแต่ต้องบอกว่ามันคุ้มสุดๆเพราะว่านี่คือแผงหลังเคาน์เตอร์นะครับลูกค้าที่จะเสริมดวงเฮงเสริมฮวงจุ้ยให้กับลูกค้านะครับเราจำหน่ายแผงหลังนะครับพร้อมกับสินค้าเลยนะครับคำนวณให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับลูกค้าจะเอาวางสินค้าก็ได้หรือว่าจะวางพระพุทธรูปนะครับที่จะใช้เสริมฮวงจุ้ยให้กับร้านค้าของลูกค้าก็ได้นะครับแผงหลังตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนก็จะตั้งอยู่ตรงด้านหลังเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์อยู่ด้านหน้าอย่างนี้แผงหลังนี้ก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับขนาดนะครับ1.50 เมตรคูณ1เมตร80 เซนนะครับบริการเสริมตัวถัดมานะครับที่ผมบอกว่า Exclusive พิเศษสุดๆเลยและผมตื่นเต้นที่จะรีวิวมานานแล้วนะครับลูกค้าก็คือนี่เลย มันคืออะไร มันคือตู้แช่นะครับลูกค้าต้องบอกที่ไปที่มาก่อนนะครับว่า ร้านทัดดาวของเราเนี่ยสังเกตนะครับเห็นว่าลูกค้าที่เปิดร้าน 20 กับเราเนี่ยนิยมเอาโชห่วยไปขายคู่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ร้านค้าของลูกค้าเนี่ยขายดีสุดๆเลยนะครับแล้วได้ยิน feedback อย่างนี้มาหลายเจ้าแล้วนะครับทางทัดดาวเราก็เลยนำตู้แช่นะครับมาเป็นบริการเสริมให้ลูกค้านะครับใครอยากจะซื้อตู้แช่ของเรานะครับเอาไปลงด้วยเนี่ยต้องรับรองเลยว่าขายดีสุดๆแน่นะครับตู้แช่ของเรานะครับลูกค้าจะมีสินค้าใส่ให้ไว้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเรายังมี option ให้เลือกอีกนะครับว่าตู้แช่ลูกค้าจะเลือกเป็น 1 บาน 2 บาน ขนาดกี่คิวกี่คิวแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งเราคำนวณสินค้านะครับให้เรียบร้อยเลย สินค้านะครับที่จะมีอยู่ในตู้แช่เนี่ยเราได้คัดประเภทที่ขายดีที่สุดมาให้แล้วนะครับจากการที่เราเนี่ยมี contact กับร้านน้ำดื่มที่ใหญ่ที่สุดในปทุมธานีเลยนะครับเขาแนะนำให้เรามาเลยเนี่ยว่าต้องขายอะไรบ้าง นอกจากตู้แช่ ผมยังมีอีกอย่างหนึ่งแต่เสียดายนะครับไม่มีตัวอย่างก็คือตู้เบียร์วุ้นนะครับลูกค้าซึ่งเป็นกระแสที่แบบฮิตสุดๆเลยก็ได้ตอนนี้นะครับก็คือตัวเบียร์เนี่ยเมื่อเอาไปแช่ไว้ในตู้เอาออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นวุ้นน้ำแข็งนะครับตรงนี้เราก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ร้านทัดดาวเรา exclusive สุดๆนะครับพิเศษสุดๆไม่มีเจ้าไหนที่มีเหมือนเราแล้วนะครับ